เหตุผลที่แท้จริงเหตุผลสำคัญที่จะอธิบายถึงการไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้คืออะไรครับ
มีเหตุผลอยู่หลายประการนะ
ครับ
ค่อนข้างจะ ซับซ้อนหน่อยมันเป็นเรื่องเก่าๆที่เรา เคยผ่านการต่อสู้กันมาเพราะฉะนั้นคงหนีไม่พ้นละที่จะต้องพูดเรื่องเก่าๆกันบ้างนิดหน่อย
ครับ ครับเชิญครับ
คือ ในประการแรกนี่ ผมต้องพูดถึงจุดกำเนิดของรัฐธรรมนูญซะก่อนว่า
อืม
รัฐธรรมนูญเนี่ย มัน ควรจะต้องมีกำเนิดมาจากประชาชน
ครับ
นะ ทีนี้ประชาชนที่ไหนล่ะตั้ง 60-70 ล้านคนมันจะมาช่วยกันทำรัฐธรรมนูญได้มันก็มีตัวแทนของประชาชนก็คือรัฐสภา
ครับ
คือในปกติเนี่ยมันจะต้องมีการเลือกตั้งมีสภาของประชาชน
ครับ
แล้วใครจะทำรัฐธรรมนูญก็ให้กรรมาธิการชุดใดชุดหนึ่งไปร่างขึ้นมาก่อนแล้วก็มาผ่านรัฐสภาอย่างนั้นก็เรียกว่ามาจากประชาชน
อืมครับ
คือจุดกำเนิด มันต้องมาจากจุดนั้นทีนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ตั้งแต่แรกแล้วที่เขา มีการยกร่างแล้วเขาก็เชิญใครต่อใครไปแสดงความคิดความเห็น ผมเองก็ได้รับเชิญให้ไปแสดงความคิดความเห็น
ครับ
คนนปช.ทั้งหลายเขาก็บอกว่า อย่าไปเลย
อืม
ไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ผมก็บอกว่าก็รู้ดีว่าคงไม่มีประโยชน์
อืมแล้ว
แต่ว่า
ครับ
อย่างน้อยไปเนี่ยเพื่อจะได้ อ้างได้ว่าเราได้พูดไว้แล้ว
อืม
แต่เขาไม่ฟังเขาไม่เชื่อก็เรื่องของเขาจะได้กลับมาบอกว่าสิ่งที่ได้พูดไปทั้งหมดนั้นกรรมาธิการซึ่งทีแรกตั้งท่าเหมือนว่าจะให้ความสำคัญเหมือนว่าจะรับฟัง
ครับ ครับ
แต่ว่าในที่สุดก็คือไม่รับฟัง
อืมครับ
แล้วก็ไม่รับฟังไม่เฉพาะผมคนอื่นๆที่เขาไปมา
ครับ
พูดอย่างเดียวกันว่าไม่เห็นรับฟังอะไรสักอย่าง
อืมครับ
นี่ มันเรียกว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้ เพราะมันไม่ได้มีกำเนิดมาจากส่วนใดส่วนหนึ่งของประชาชน
อืม
มันเป็นเรื่องของทหารเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ได้ผ่านสภาที่มาจากการเลือกตั้ง เป็นรัฐธรรมนูญไม่ได้มันโมฆะเสียตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
นี่อย่างมันเรียกว่างี้ แต่ว่า ผมก็ รับฟังไว้
ครับ
ทีนี้ก็ต้องมาพิจารณากันต่อไปอีกว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อจุดกำเนิดมันก็ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมซะแล้วเนี่ย ก็ต้องอย่างน้อยก็ไปดูเนื้อหาหน่อยสิผลปรากฏว่าพิจารณาเนื้อหาแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ ไม่เป็นประชาธิปไตยนั่นแหละ
ครับ
นะที่สำคัญก็คือว่า มี สว
อืม
ที่มาจากการแต่งตั้ง หรือมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
จำนวน มากกว่าที่มาจากการเลือกตั้ง จำนวนที่มาจากการเลือกตั้งคือ77 จังหวัด77คน แล้วก็มาจากการเลือกลากตั้ง มากกว่าก็เหมือนรัฐธรรมนูญ50นั่นแหละพูดไปก็พูดเรื่องเก่า
ครับ
เพราะนั้นถ้าหากว่า มีสมาชิกซึ่งมาจากการ ลากตั้งมากกว่า ที่มาจากการเลือกตั้ง จะบอกว่าเป็นประชาธิปไตยเห็นจะไม่ได้
ครับ
แต่ในความรู้สึกของผมที่น่ารังเกียจยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการที่รัฐธรรมนูญนี้บัญญัติ ให้มีสสการเลือกตั้ง ด้วยสสนั้นนะ อาจให้ ลงสมัครกันได้โดยไม่ต้องสังกัดพรรค
อืมครับ
เรื่องนี้ถ้าดูทั่วไปก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับแต่ว่าเราบังเอิญเคยผ่าน เหตุการณ์จริงๆมาแล้ว คือสสถ้าหากว่าไม่บังคับให้สังกัดพรรค มันก็จะเป็นสสอิสระสเปซสปะลอยไปลอยมา100
อืม ครับ
คนก็ร้อยความคิด
ครับ
มันทำอะไรเป็นชิ้นมันไม่ได้ แล้วก็เวลาประกอบกันตั้งรัฐบาลก็เป็นรัฐบาลหัวแหลกหัวแตกเขาเรียกว่าเบี้ยหัวแหลกหัวแตก นะ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลทำอะไรเกิดไม่ได้เลยแหละเพราะว่ามีเสียงสนับสนุนที่ไม่แน่นอน วันนี้อาจจะสนับสนุนกัน50คนวันพรุ่งนี้อาจจะสนับสนุน100คน
ครับ
กฎหมายบางฉบับเนี่ยมันถูกใจ ก็สนับสนุนมากถ้ากฎหมายบางฉบับไปกระทบต่อ พี่น้องประชาชนสสเขาก็มีหน้าที่ไม่เอา
อืม
เขาก็โหวตคว่ำ เขาโหวตคว่ำก็รัฐบาลก็ล้ม
อืม
นะ
ครับ
รัฐบาลตอนรัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ
อืม
รัฐบาลในสมัยก่อนนั้น3 เดือน 6 เดือนก็ล้มแล้ว3 เดือน 6 เดือนก็ล้ม
ครับ อืม
นี่เป็นปัญหาการเมืองของประเทศไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ก็เท่ากับเป็นการส่งเสริมให้เกิด รัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
ครับ
นี่สองเรื่องนี้ก็
อืม
เห็นแก่เต็มที่แต่ว่าที่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากที่สุด
ครับ
ก็คือ เรื่องที่มาพูดกัน ท้ายๆนี่แหละ คือมาตรา260ซึ่งว่าด้วยเรื่องคณะกรรมการ อะไรล่ะคณะ
ยุทธศาสตร์เพื่อการปฏิรูปและปรองดองแห่งชาติ ครับ
กรรมการยุทธศาสตร์ ซึ่งมีอำนาจอย่างล้นเหลือเนี่ย
อืม
แล้วไม่ได้ผ่าน การเลือกตั้งมาคือก็ยกเอาคณะปฏิวัติมาเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์เสียแล้วก็ใส่ประธานสภาเข้าไปใส่ประธานศาลฎีกาเข้าไปประธานศาลปกครองเข้าไป แย่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการใดๆของคณะกรรมการที่ว่านี้ มันตรวจสอบไม่ได้ นะมันไม่เหมือนหน่วยงานอื่นที่ตั้งนี่บัญญัติไว้เลยว่า ผู้ใดจะฟ้องร้องไม่ได้ แล้วทีนี้ก็กลายเป็น absolute
ครับ
power
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ตามธรรมดาระบบ มันต้องมีการคานอำนาจกัน
แต่หากกลไกต่างๆของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกวางไว้เต็มไปด้วยการไม่ยอมรับเต็มไปด้วยคำถามและมีข้อขัดแย้งมากมายเนี่ย ปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับปฏิรูปมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้สักอย่างเดียว
อืม
มันได้เลยรัฐธรรมนูญเป็นตัวปัญหามันก็จะเป็นตัวก่อปัญหาตั้งแต่ประกาศใช้วันแรก
ครับ อืม
ไปจนถึงวันสุดท้าย
อือฮึ
บ้านเมืองก็จะเต็มไปด้วยปัญหา
ครับ
เด็กเล็กก็ไม่ต้องเรียนหนังสือกันละ
อือฮึ
คุณก็จำเหตุการณ์14 ตุลาได้
ครับ
จำการ6 ตุลาได้
ครับ
นั่นประวัติศาสตร์ของเรื่องเหล่านั้นจะหวนกลับมาใหม่
อืม
ผมไม่ใช่ขู่นะผมไม่รู้จะขู่ไปทำไม เพราะผมก็ไม่ได้มีอะไรที่จะ ไปเชิญชวนให้คนเหล่านั้นออกมา กันแต่ผมรู้ว่าถ้าเขียนรัฐธรรมนูญวางเงื่อนไขให้คนชนกัน วางเงื่อนไขให้คนต้องแสดงความคิดเห็นปะทะกัน มันก็ต้องเกิดเหตุการณ์ปะทะกัน
สมาชิกสปชหลายคนก็ออกมาบอกว่าก็คงจะต้องคว่ำร่างเสียเพราะหากว่าไปสู่การทำประชามติเนี่ยประชาชนอาจจะ มีมติไม่รับร่างฉบับนี้ก็อาจจะเสียหายมากกว่าเพราะงั้นคว่ำซะก่อนประเมินว่าเสียงของสมาชิกสปชที่จะคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ณเวลานี้นี่ มีมากหรือยังครับหรือว่าสุดท้ายแล้วท่านมองว่าสปชจะยอมให้ผ่านออกมาไปสู่การทำประชามติหรือจะยอมคว่ำเสียในขั้นของการพิจารณาของสปชครับ
ผมทายก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมทายว่า ผ่าน
ผ่าน
ครับความคิดของฝ่ายที่ต้องการให้คว่ำรัฐธรรมนูญนั้นผม
มองอย่างไรฮะ
เห็นว่าเป็น ดีเป็นความคิดที่ป้องกันไม่ให้เกิด เรื่องร้ายในอนาคต แต่เป็นความคิดที่ปฏิบัติจริงไม่ได้
ครับ
หมายความว่า พวกยกมือคว่ำก็ยกมือ แต่มันสู้มือของ สมุนคสช.
อืม
ไม่ได้
ครับ
จำมันสู้กันไม่ได้
ครับ
ก็แปลว่ารัฐธรรมนูญผ่านก็ผ่านไปสู่ความยุ่งยากไม่ได้ผ่านไปสู่ความสงบเรียบร้อยหรอกไม่สอดคล้องกับแนวปฏิบัติที่สากลเขาทำอยู่
อ่า
มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องถูกคนโหด
อืม ครับครับ
คนก็รู้
ถึง
อย่าง
ครับถึงตอนนี้ท่านพอจะโอเคถ้ามองในสมมุติฐานว่าผ่านนะครับนั่นหมายถึงว่าไปสู่การทำประชามติ ถึงตอนนี้พอจะคาดเดาได้ไหมครับว่าประชามติคนส่วนใหญ่เข้าใจถึงความไม่เป็นประชาธิปไตยของร่างนี้แค่ไหนเข้าใจถึงความเป็นเผด็จการของร่างนี้แค่ไหนหรือว่า ประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจว่าตัวเองไม่สามารถที่จะมีอำนาจมากพอในการที่จะควบคุมการบริหารประเทศของฝ่ายบริหารตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย คิดว่าประชาชนเข้าใจพอไหมครับแล้วสุดท้ายประชาชนจะรับหรือไม่รับร่างนี้ครับ
ผมว่า ต้องการคำอธิบาย นะ
อืม
แล้วก็เรื่องนี้แหละมันเป็นความจำเป็นที่นักการเมืองจะต้องอธิบาย
ครับ
เพราะถ้าไม่ให้นักการเมืองอธิบายแล้วจะให้ใครไปอธิบายล่ะ
อืม ครับ
ต้องเป็นนักการเมืองที่จะไปอธิบายได้ และการที่จะให้คนเขาลงประชามติได้โดยสบายใจก็ต้องผ่านการอธิบายทั้งสองฝ่ายแหละ
ครับ
ฝ่ายสนับสนุนให้ผ่านก็ว่าไปฝ่ายที่ไม่สนับสนุนให้ผ่านก็ว่าไปก็ต้องเป็นแบบนั้น
กลไกของ เผด็จการหรือกลไกของอำนาจรัฐคงจะต้องควบคุมให้กระบวนการทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่เขาตั้งธงเอาไว้ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่จะนำไปสู่การ
ใช่
ให้ประชาชนรับร่างนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ทีนี้
ใช่
มัน จะมีทางออกอย่างไรสำหรับคนที่ถูกกดทับอยู่ฮะ
คนก็ มัน เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับ2550รัฐธรรมนูญฉบับ2550ก็ไปสู้กัน
ครับ
แล้วคนก็มีสองส่วนรับกับไม่รับ
อืม
รับนั้น10ประมาณ11ล้านไม่ก็10เป็นนั้นว่ารับชนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ปัญหาของรัฐธรรมนูญ50เนี่ยจะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนั้น มีปัญหาทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปด้วยความไม่สะดวก ตั้งแต่
อืม
ต้นเป็นบทเรียน
ครับ
คราวนี้ก็เช่นเดียวกัน
อือฮึ
ถ้าหากว่าไปทำประชามติผลลัพธ์ก็อาจจะออกมาว่าประชามติประชาชนส่วนใหญ่ให้ผ่านก็ผ่านไปไม่เป็นไรผมว่าแต่ผมบอกได้ว่าการใช้รัฐธรรมนูญก็จะก่อให้เกิดปัญหาแก่คณะรัฐบาลซึ่งมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วทะเลาะกันจนกระทั่ง คณะรัฐบาลบริหารประเทศไม่สามารถจะเป็นไปได้แก้ปัญหาให้ประชาชนไม่ได้
อือฮึ
คือในที่สุดความเดือดร้อนก็ตกอยู่แก่ประชาชนอีกนั่นแหละครับ
ครับ แต่ว่าร่างนี้ท่านฮะในร่างนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์นี้ขึ้นมา หาทางออกให้กับประเทศแล้วนั่นก็คือว่าถ้าหากเกิดวิกฤตขึ้นอีกในวิกฤตการเมืองคณะกรรมการยุทธศาสตร์ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะเอาคนนอกเข้ามาเอาคนไหนก็ได้มาเป็นนายกแล้วก็คุมประเทศต่อไป
ครับก็นี่ก็เป็นเรื่องที่ ประชาชนจับได้ไล่ทันอยู่นะว่ามันทั้งหมดนี่มันก็เป็นแผนการที่จะเอาคนนอกมาเป็นนายกนั่นแหละต้องการหรือพูดอีกทีหนึ่งก็คือต้องการต่ออำนาจของคสช.ออกไป
ครับ อืม ครับ
นี่แหละคือผลโดยตรงของมันอยู่ตรงนี้
อืม
คือ ในคณะกรรมการที่ว่า ผมถามสักหน่อยเถอะว่า มันมีใครเสียงดังที่สุด
อืม
ผู้บัญชาการฐานสูงสุดฐานบกฐานเรือฐานอากาศ มีประธานศาลฎีกาศาลปกครอง ประธานศาลรัฐธรรมนูญ เข้าไปนั่งมีประธานสภาผู้แทนแถมเข้าไปหน่อยอดีตนายก
ครับ
แถมเข้าไปหน่อย ทั้ง เมื่อเข้าตั้งเป็นกรรมการ22คนเนี่ยใครเสียงดังที่สุดผมตอบแทนคุณจอมช่วยบอกผมว่าผิดถูก
ครับ อืม อือฮึ
ผู้บัญชาการทหารบกนั่นแหละคือคนที่มีเสียงดังมากที่สุด
ใช่ครับ
ใครที่อยู่ในนั้นจะเสียงดังไปกว่าผู้บัญชาการทหารบก ไม่มี
อือฮึ
หรือจะเสียงดังขนาดที่จะ คัดค้านหรือทักท้วงผู้บัญชาการทหารบกก็ไม่มี
ครับ
นี้ถ้าหากผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
จำเป็นที่จะต้องยึดอำนาจ
อืม
จะมีใคร22คนนั้นเป็นลุกขึ้นบอกว่าไม่ได้การยึดอำนาจเป็นการกระทำที่กฎหมาย อาญาแม้แต่ประธานศาลฎีกาจะกล้าลุกขึ้นคัดค้านแล้วอธิบายให้ท่านฟังได้ไหม
ครับ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้ในที่สุดกรรมการชุดนี้ก็มี1คน ที่มีเสียงดังที่สุดมีค่าเท่ากับคน22คน นะ
ครับ
กรรมการชุดนี้จะไปแก้ปัญหาอะไรให้ประเทศชาติได้
อืม มีประชาชนจำนวนมากเหมือนกันนะฮะที่ออกมาเคลื่อนไหวทั้งในต่างประเทศรวมทั้งเคลื่อนไหวกันในเมืองไทยเพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นมี การเลือกตั้งมีประชาธิปไตยมีระบบการเมืองที่มีความเป็นธรรมแล้วก็สามารถที่จะทำให้ประชาชนมีสิทธิ์มีอำนาจในการที่จะกำหนดอนาคตของบ้านเมืองประชาชนเหล่านี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลาทั้งในเมืองไทยและ นอกเมืองไทยก็คือในต่างประเทศท่านมีอะไรที่จะพูดถึงคนกลุ่มนี้ไหมครับ
ผมขอให้กำลังใจคนกลุ่มนี้ และผมต้องขอขอบคุณคนกลุ่มนี้ ที่ เป็นผู้ตื่นรู้ ก่อนคนอื่นนะทั้งพี่น้องที่อยู่ในประเทศทั้งพี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศที่รวมหัวกันประชุมปรึกษาหารือกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนี่สุดยอดเลย
ครับ อืม
ท่านเป็นผู้ตื่นรู้
ครับ
คือ ประเทศนะ ยังไงก็ตามมันต้องการคนหรือต้องการประชาชน ที่มีความตื่นรู้ ไม่ใช่ต้องการประชาชนที่หลับไหล
อืม
ในเรื่องราว ถ้าประชาชนไม่รู้จักตื่นขึ้นมาแล้วก็ ประเทศนั้นก็หมดอนาคต
ครับ
และนี่เป็นหลักการว่าไทยมีอนาคต
ความ ครับ
นะ
ความหวังที่จะ เห็นบ้านเมืองมีความเป็นประชาธิปไตยจะต้องรอกันนานแค่ไหนครับ
เรื่องนานนานแน่
ครับ
นะ นานแน่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ
อืมครับ
ก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในต่างประเทศอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
ครับ
ผมมั่นใจครับ คือผมพูดนี่พูดอย่างมั่นใจได้เลยว่าถ้าตราบใดที่คนในประเทศยังมีกลุ่มปรึกษาหรือกันเรื่องอนาคตของประเทศเรื่องอนาคตของประชาธิปไตยไทยเนี่ย ทั้งในและนอกประเทศยังมีกลุ่มคนเหล่านี้ นี้ไปเรื่อยอนาคตไม่ไกล
อืมครับขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ